สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่องปริ้น Epson นะครับ แอล สามหกศูนย์ Series นะครับผมเครื่องนี้ลูกค้าแจ้งมาหมึกไม่ออกนะครับผมก่อนอื่นเราจะ print test ก่อนนะครับทำการเปิดเครื่องนะครับผมดูอาการนะครับว่าเครื่องมีอาการ error อะไรไหมนะครับเปิดฝาเครื่องขึ้นนะครับดูการวิ่งของหัวพิมพ์นะครับดูลักษณะตัวเครื่องแล้วเหมือนไม่ได้ใช้งานนานนะครับฝุ่นเยอะนะครับผม เครื่องไม่มีอาการ error นะครับ พอไม่มีอาการ error เราก็ใส่กระดาษเข้าไปนะครับผมเพื่อที่จะทำการปริ้นนะครับ เพื่อที่จะ test หัวพิมพ์นะครับผมก่อนที่เราจะทำการแกะหรือรื้อนะครับ ใส่กระดาษเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสั่งปริ้นดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง print test ดูนะครับเพราะลูกค้าแจ้งมาว่าปริ้นไม่ได้นะ นะเดี๋ยวผมจะลอง print test สีออกมาดูก่อนนะครับ ว่าสีมีปัญหาไหมหัวตันไหมหรือมีอาการอะไรไหมนะครับ นี่นะสั่งปริ้นดูนะครับ ดึงกระดาษไม่ดีนะครับ เสียงวิ่งดังกึกกึกกึกนะครับเหมือนตัว ตลับนะครับมันวิ่งแล้วมีปัญหานะครับดังกึกกึกนะครับผม ส่วนหัวพิมพ์นะครับ ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวพิมพ์ไม่ได้มีปัญหานะครับผมมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของสาย encoder นะครับสายเซนเซอร์เส้นนี้นะครับผม นี่นะครับอาจจะมีปัญหานะครับเพราะทำให้วิ่งแล้วมันดังกึกกึกนะครับผม นี่ก็สายพานนะครับสายพานเหมือนจะมีปัญหานะครับผมด้วยนะเราต้องเช็คด้วยนะครับ มันเริ่มจะขาดนะครับผมมีส่วนนะ นี่ครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะลองทำความสะอาดสายนะครับสาย encoder ดูนะครับผมสายที่สายแผ่นฟิล์มตรงนี้นะ เพราะว่าตอนเราสั่งปริ้นมันดังกึกกึกกึกนะครับ ผมใช้น้ำเปล่านะครับผมนี่ครับน้ำเปล่าเทใส่ทิชชู่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเช็ดทำความสะอาดนะครับผม ลากยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวฮะมันดำเห็นไหมครับ มันดำเดี๋ยวผมจะลองสั่งปริ้นอีกทีหนึ่งดูนะครับว่าเสียงที่มันดังกึกกึกกึกมันจะหายไปไหมนะครับ ไม่หายนะครับที่มันดังกึกกึกเห็นไหมครับพอมันดังกึกกึกมันทำให้ตัวหนังสือมันซ้อนเห็นไหมครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายพานเส้นนี้นะครับแล้วก็สาย encoder นะครับแผ่นฟิล์มใสๆนะครับเปลี่ยนสองอย่างนี้นะครับดูว่าอาการนี้จะหายไหมนะครับ ก่อนอื่นปิดเครื่องนะครับเราจะแกะเครื่องเลยนะครับผมเราเห็นอาการแล้วนะครับอาการมันคือปริ้นออกมามันดังกึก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 นะครับเหมือนหัวมันชนนะครับผม หัวมันชนมันทำให้ตัวนี้วิ่งแล้วมันสะดุดนะครับไม่สายพานก็สาย encoder นะครับผมสองอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการต่อถอดตัวเครื่องเลยนะครับ ถอดปลั๊กออกนะครับผมสแกนเนอร์นะครับฝาครอบด้านบนจะมีน็อตอยู่นะครับบนสแกนเนอร์นะครับผม ยกสแกนเนอร์ออกได้เลยนะครับ สายแพรนะครับผมถอดออกได้เลยนะครับผมดันไปด้านหลังนะครับสายแพรหลุดวางสแกนเนอร์วางอย่างนี้นะครับผมอย่าวางหงายขึ้นนะครับเดี๋ยวสแกนเนอร์จะเสียนะครับผมจะมีน็อตหนึ่งตัวนะครับตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ บิด ยกออกนะครับผม จากนั้นนะครับผมจะทำการถอดฝาข้างนะครับผมด้านข้างนะครับในลูกตรงนี้จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับผม นี่นะครับ ด้านล่างจะมีสลักนะครับยึดนะตรงใต้ยังไงฮะจะมีสลักนะครับผม เรามองแล้วหาไขควงปากแบนนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีสลักนะครับผม จากนั้นเราก็ ดึงออกได้เลยนะครับเพราะเราถอดสลักแล้วเห็นไหม นี่นะครับสลักที่เราดันเมื่อกี้นะครับคือตัวนี้นะครับกับตัวนี้ ด้านนี้ก็ถอดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราต้องถอดสายพานออกนะครับผม ตรงนี้นะครับ สลับเนี่ยเราดึงออกมาก่อนนะครับมันจะมีเดือยขาวๆอยู่ตรงนิ้วนิ้วผมข้างล่างเนี่ย นะครับใช้ไขควงดันไปครับ ขยับนะครับเบาๆออกมาแบบนี้นะครับผมจากนั้นนะครับยกตัวนี้ขึ้นนะครับ ยกออกได้เลยนะครับมันจะเป็นล็อกเห็นไหม จากนั้นถอด ตัวนี้ออกนะครับผมโดยงัดนะครับงัดตัวนี้ใช้ไขควงครับงัดข้ามมานะครับผม นี่ครับจากนั้นนะครับ มันจะมีเดือยล็อกด้านล่างเหมือนกันนะ เนี่ยเดือยล็อกด้านล่างเหมือนกันเหมือนกับฝั่งโน้นแหละ งัดได้เลยนะครับไม่หักแล้วฮะ มันจะเป็นแค่เดือยล็อกนะครับผม พองัดเสร็จก็ข้ามตรงนี้มานะครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีเดือยล็อกเหมือนกันนะครับสองฝั่งเนี่ยนะครับ ผมจะทำการถอดสายก่อนนะครับผม นี่ฮะสายตรงนี้นะครับสาย encoder นะครับถอดออกนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับผม เห็นไหมครับ มันเลอะนะครับผมมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับเรื่องของสายพานด้วยนะครับ สายพานตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ถ้าสำหรับคนที่แบบ คือถ้าเป็นคนที่แบบ ขี้เกียจหน่อยนะครับอาจจะใช้ความพยายามก็คือถอดตรงนี้ออกนะครับแล้วงัดลงไปนะครับแต่ตรงนี้เนี่ย เราสามารถถอดตรงนี้ได้นะครับเรายกขึ้นเรายกขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะสอนถอดสายพานนะครับอันนี้ถอดออกเลยนะ สายพานนะครับ นี่ถอดออกเลยนะครับถอดออกเสร็จนะครับเราจะถอด ตรงนี้ออกก่อนนะครับผมมอเตอร์ตัวนี้นะครับ น็อตระวังหายนะครับน็อตมอเตอร์นะ เราถอดเสร็จนะครับเราจะเอามอเตอร์ออกมานะครับเราก็สายไฟสายไฟมันจะพันอยู่นะเราก็ นะครับค่อยๆเอาสายไฟออกนะครับผมมันจะพันล็อกไว้เฉยๆนะ เนี่ยถอดออกได้เลยนะครับผมแบบนี้นะครับก็วางไว้ข้างนอกได้ครับไม่เป็นไร จากนั้นนะครับ ผมจะถอดน็อตตัวนี้ออก หนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวเนี่ยถอดตัวนี้ออก มีน็อตอยู่หนึ่งตัวตรงนี้นะครับผม มองด้านข้างจะมีน็อตหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับถอดนะครับ นี่ จากนั้นนะครับ เราทำการยก เนี่ย ยกเพื่ออะไรเพื่อที่จะขยับตลับนี้ออกมานะครับผม เพื่อที่จะถอดตลับนี้ออกมานะครับเพื่อที่จะใส่ตัว อ่า เขาเรียกว่าใส่ใส่ตัวสายพานใหม่นะครับผมมันจะยกขึ้นได้นะครับเห็นไหม นี่ครับ แต่เบื้องต้นเราอาจจะต้องถอดตัวนี้นิดนึงนะครับอ่าตรงสายแพรตรงนี้นะ นี่ครับสายแพรบอร์ดนะครับถอดให้หลุดนะครับผม แบบนี้นะครับเพื่อที่จะ เอาตัวตลับเนี่ยขยับออกมาได้นะครับเรายกขึ้นได้เลยนะครับผม ถอดตรงนี้ออกก่อนลืมไปครับตัวนี้ด้วยนะครับไม่งั้นติด โทษทีครับโทษทีลืมไป นี่ครับถอดตรงนี้ออกหน่อยนะครับผมไม่งั้นมันติดนะครับนี่ ถอดออกมาไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่จะยกตัวตลับนี้ขึ้นนะครับ มันจะถอดออกมาได้เลยนะ นี่เห็นไหมครับ นี่มันจะถอดออกมาได้นะครับเราก็จะเปลี่ยนสายพานนี้นะฮะนี่ออกจากล็อกมันเลย นี่ พานนะครับที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับเราถอดออกมาแล้วนะครับทำความสะอาดด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหมมันมีฝุ่นนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยพวกฝุ่นพวกนี้ครับอาจจะทำให้มันมีปัญหานะครับตอนสลับวิ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่คืนเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับเห็นร่องไหมเราก็ใส่ส่วนโค้งเข้าไปเลยครับนี่วางลงไปเลยนะครับผม วางลงไปให้เข้าล็อกในลักษณะนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ วางเข้าไปสายมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้นะ นี่ครับสายที่เราถอดออกมาสาย เอนโคเดอร์ นะครับเราจะสอดเข้าช่องนี้นะครับเห็นไหมช่องเล็กๆนี้นะครับแผ่นฟิล์มใสๆนะเราจะสอดเข้าช่องนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปคืนก่อนนะครับผมเวลาใส่เข้าไปนะครับมันจะมีร่องตรงนี้เห็นไหมนี่ครับใส่เข้าไปกับร่องเหล็กนะครับผม ยกขึ้นนะครับมือหนึ่งยกขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ถ้าใส่ถูกมันก็จะนี่มันก็จะวิ่งได้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพอเราใส่เข้าไปแบบนี้แล้วใช่ไหมครับอันเนี้ยเราก็ดันคืนนะครับ ดันให้เข้าล็อกคืนนะ เห็นไหมครับดันล็อกคืนนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมมันจะขยับได้นะครับตรงนี้เนี่ยเราให้ลงรูเห็นไหมครับมันจะมีรูอยู่นะครับมันจะลงล็อกของมันพอดีนะครับผมจากนั้นเราก็จะใส่ตัวน็อตที่เราถอดออกมาคืนแล้วก็จะใส่ตัวมอเตอร์ด้วยนะครับ นี่นะน็อตตัวนี้ครับที่เราถอดออกมานะครับ เห็นไหมจากนั้นตรงนี้เราก็ใส่คืนนะครับ นี่ครับมันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับพวกนี้นะครับเวลาเราใส่คืนตรงตรงล็อกของมันนะครับมันก็จะเจอรูน็อตพอดีนะครับผม จัดสายให้ดีนะครับ พวกนี้มันมันใส่ยังไงก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันใส่มันก็จะลงล็อกของมันพอดีครับรูน็อตก็จะตรงนะครับพวกนี้นะครับมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ เวลาเราใส่อุปกรณ์พวกนี้เข้าไปนะครับรูตรงนะครับ มันก็ยึดน็อตได้ปกตินะครับผม ตรงนี้เราก็ยึดคืนนะครับด้านข้างนะครับ เห็นไหมตรงนี้ครับจากนั้นเราก็ใส่มอเตอร์นะครับมอเตอร์ของเราแหละ มอเตอร์ก็เหมือนกันนะครับใส่รูตรงมันก็ ยึดน็อตได้นะครับผมดูรู ขยับนะครับขยับรูให้มันตรงนะครับ สายไฟนะครับสายไฟเราก็ ไว้เอาไว้เหมือนเดิมนะครับผมตอนเราถอดนะครับแล้วก็เอาวางไว้ในลักษณะเดิมนะครับมันก็จะมีที่ล็อกของมันด้านหลังนะตอนเราถอดเราก็จะมองเห็นอยู่แล้วนะว่ามันล็อกอยู่ยังไงนะครับเราก็ล็อกกลับคืนเหมือนเดิมแค่นั้นเองฮะ ไม่ยุ่งยากนะครับก็พัน พันให้มันเข้าล็อกเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะฮะสายไฟนะครับส่วนการใส่ อ่าสาย นะครับสายไอตัว ตรงนี้นะครับสายพานนี้นะ เราใส่ฝั่งโน้นก่อนนะครับผม ใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับเพราะเนี่ยเวลาใส่ใส่เข้าฝั่งนี้ก่อนนะครับ อันนี้ถ้ามันหลุดเราก็ใส่คืนเหมือนเดิมได้นะครับมันเป็นลูกเขาเรียกว่ามันลูกยางนะครับเป็นลูกยางมันจะเข้าใส่เข้าช่องนี้พอดีนะครับผม เราใส่ฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าฝั่งนี้มันจะมีสปริงนะครับผม เห็นไหมครับ ใส่สปริงลูกยางไปก่อนนะครับแล้วก็ดึงนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยพอดึงมันจะขยับได้ไหมครับ เราก็ค่อยมาใส่ฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็เนี่ยตอนใส่นะครับ เราใส่เข้ามันจะตึงหน่อยนะครับเราใส่เข้าข้างบนแล้วก็มือนึงช่วยดันนะครับเห็นไหม นี่นี่ครับ เห็นไหมลื่นเลยคราวนี้นะครับสายเซ็นเซอร์ที่เราจะเปลี่ยนนะครับสาย encoder ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับไม่มีตัวหนังสือนะครับผมตัวนี้ใส่ นะครับผม ตัวล็อกนะครับสังเกตนะครับผมมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับเวลาเราใส่ตัวสายนะครับมันเราก็ใส่นะฮะให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะเพราะสปริงมันต้องคล้องอย่างนี้นะเห็นไหม นี่ครับมันก็ต้องอยู่ในลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับผมเวลาเราซื้อก็จะมีตัวสปริงมานะครับกับตัว สายอยู่แล้วนะครับผม แล้วใส่นะครับเราจะใส่เข้าไปก็คือ เราจะใส่เข้าไปในช่องเหมือนตอนแรกที่ผมบอกนะครับผม มันจะมองเห็นอยู่แล้วนะ นี่ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปก่อนนะครับผมนี่ จากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ตัวฝั่งนี้เข้าไปก่อนที่มีตัวสปริงนะครับเพราะมันยืดได้นะเกี่ยวเข้าไปครับ ตรงรูอันนี้ก็เอาเข้าช่อง เห็นไหม นี่ ตรงนี้ก็จะเอามาเกี่ยวที่เดิมนะครับ ในลักษณะนี้เห็นไหม นี่ครับ พวกนี้ถ้าเรากดลงล็อกมันนะครับมันก็จะวิ่งได้เหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะส่วนตัวนี้นะครับมันเลอะเนี่ยเราถอดไปทำความสะอาดได้นะครับจะมีน็อตสองตัวนะครับเพราะมันเลอะมากเลยนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปถอดทำความสะอาดให้ลูกค้าด้วยนะครับ นี่นะครับถอดแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับล้างน้ำทำความสะอาดได้เลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็เช็ดได้นะครับผม ก็แผ่นรองข้างล่างนี้นะครับเห็นไหมเช็ดทำความสะอาดนี่เดี๋ยวผมจะไปล้างน้ำนะครับ พอเราไปล้างน้ำเป่าให้แห้งน้ำก็สะอาดนะครับเราก็ใส่คืนนะครับแล้วก็ยึดน็อตนะ บางอาการที่เราทำเราอาจจะต้องแบบอาศัยประสบการณ์ด้วยนะครับในการฟังเสียงหรือมีปัญหาพวกนี้นะครับเพราะว่า คือถ้าเราไปซ่อมเองบางทีนะครับเราไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากตรงไหนอะ ถ้ามันรื้อเยอะนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเสียเยอะนะครับผม ค่อยๆรื้อค่อยๆทำทีละอาการนะค่อยๆเช็คทีละอาการนะครับผม นี่นะครับหลังจากนั้นเราก็ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องแล้วก็เทสก่อนแล้วกันนะครับว่าอาการเสียงดังกึกๆมันจะหายไปไหมนะครับเพราะว่าตรงนี้มันสามารถปริ้นได้นะครับผมสามารถปริ้นได้แล้ว test ได้นะครับแต่เครื่องมันจะแจ้งไฟกระพริบนะครับหรือแจ้งสแกนเนอร์มีปัญหานะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ ดูการวิ่งของตัวเครื่องนะครับดูว่าลักษณะการวิ่งมันผิดปกติไหมแล้วก็ ตอนปริ้นนะครับตอนแรกอ่ะมันจะดังกึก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 แล้วตัวหนังสือมันจะซ้อนนะครับ เนี่ยตัวหนังสือมันจะซ้อนแบบนี้นะครับหลังจากที่เราถอด เปลี่ยนสายนะครับสายพานสาย เอนโคเดอร์ แล้วนะครับดูว่าอาการนี้มันจะหายไปไหมนะครับผม ตอนนี้รอก่อนนะครับพอเครื่องมันพร้อมใช้งานเนี่ยไฟตรงนี้จะกระพริบด้วยนะครับสองดวงแล้วก็ตรงนี้ก็จะกระพริบด้วยนะครับไฟ power นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สแกนเนอร์เข้าไปนะครับผมแต่ถ้าเป็นเครื่องของพี่ๆเองหรือเพื่อนๆสมาชิกเองนะครับผมแนะนำให้ใส่สแกนเนอร์เข้าไปนะครับเพราะเราจะได้รู้อาการนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าไฟมันกระพริบเนี่ยแล้วมันมีปัญหาเนี่ยเราจะดูอาการไม่ออกนะครับผมแต่ถ้าเป็นพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกเนี่ยให้ต่อสแกนเนอร์เข้าไปนะครับ อ่ะตอนนี้เครื่องนะครับพร้อมแบบนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับผม เห็นไหมครับอาการกึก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 ตอนแรกหายไป ไม่มีเสียงเลยเห็นไหมครับ พอไม่มีเสียงสิ่งที่ได้มาคืออะไรครับผมตัวหนังสือนะครับ เห็นไหม จากของเก่าตัวหนังสือซ้อนเห็นไหมครับตัวหนังสือซ้อนสีไม่ออก พอเราเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมอาการนี้แก้ไขเองได้ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับผมจะทำการประกอบเครื่องเข้าคืนนะครับผม ปิดเครื่องถอดปลั๊กออกนะครับอย่าลืมทุกครั้งเราจะทำอะไรกับเครื่องนะครับถอดปลั๊กออกทุกครั้งนะครับผมการที่เราจะประกอบคืนก็ เราถอดยังไงก็ใส่คืนอย่างนั้นนะครับผมทุกขั้นตอนต้อง ดูว่าของเก่ามันอยู่แบบไหนนะครับเพราะว่าบางทีเราถอดออกมาเนี่ยนะครับแล้วประกอบกลับเข้าไปมันมีปัญหาเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันเกิดจากส่วนไหนนะครับผม พวกนี้มันก็จะเป็น เดือยล็อกนะครับ นี่ฮะถ้าใส่เข้าล็อกนะครับ ถ้าใส่ตรงล็อกนะครับมันก็จะเข้าล็อกของมันพอดีนะครับผมแล้วที่สำคัญตรงนี้นะครับตรงนี้นะเวลาเราใส่ตรงนี้ปิดเข้าไปนะครับดูด้วยนะครับเดี๋ยวสายมันพับนะเราสอดเข้าไปให้ดีนะครับเดี๋ยวตัวนี้มันจะไปกดสายนะครับผมเดี๋ยวหมึกจะไม่ออกนะ นี่นะครับผมนี่นะสายนะครับไม่ติดไม่พับนะครับผม ฝั่งนี้ เราก็ใส่คืนเหมือนเดิมนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะใส่น็อตคืนด้านข้างนะครับผม ใส่สแกนเนอร์เข้าไปครับ เอาสอดเข้าไปในช่องนะครับผมสายสแกนเนอร์อย่าให้พับอย่าให้งอนะครับผม นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญนะ ตรงนี้สำคัญนะครับต้องบอกเลยว่าต้องระวังนะครับ เวลาเราใส่ตัวฝาครอบตรงนี้เข้าไปนะครับผมนี่นะ เราเอาตรงนี้นะครับผมฝาครอบตรงนี้นะครับเอาไปอยู่ด้านหลังสายแพรนะครับไม่งั้นถ้าเรากดลงไปตัวนี้จะไปเกี่ยวตรงนี้แล้วสายจะหลุดนะครับผมเอาเนี่ยยกขึ้นก่อนนะครับ แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ เอาไปด้านหลังสายแพรแบบนี้ครับผมเนี่ย นะครับ พอเอาไปด้านหลังสายแพรแบบนี้นะครับเราก็ใส่ฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับเห็นไหม นี่ใส่ฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วปิดลงนะครับตรงนี้บิด นี่ฮะแล้วก็ยึดน็อตตรงนี้นะครับแล้วก็น็อตด้านบนนะครับผม เดี๋ยวผมยึดน็อตด้านบนก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ยึดน็อตด้านข้างนะครับ นี่ทำการยึดน็อตด้านข้างเสร็จแล้วนะครับเราเสียบปลั๊กนะครับ เปิดเครื่องนะครับผม ดูว่าเครื่องมีอาการ error อะไรไหมนะครับ ถ้าสแกนเนอร์ใส่ไม่ดีหรือใส่แล้วสายแพรพับสายแพรมีปัญหาไฟแดงจะกระพริบนะครับผม นี่สิ่งที่เราเปลี่ยนไปนะครับกับสายพานนะครับ อ่าเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับเครื่องไม่มีอาการ error เดี๋ยวเราจะกดถ่ายเอกสารดูนะครับเพราะว่าเราได้ทำการถอดสแกนเนอร์ออกมานะครับเวลาอ่าเสร็จงานนะครับหรือ test งานเราต้อง ถ่ายเราถ่ายเอกสารดูหรือสแกนงานดูนะครับ บางทีสายมันพับมันไม่ error ก็จริงแต่เวลาปริ้นออกมานะครับ มันทำให้ตัวหนังสือมันดำหรือทำให้ตัวแผ่นเนี่ยมันมีปัญหานะครับผม อ่าถ่ายเอกสารได้ปกติเดี๋ยวผม cancel เลยแล้วกันนะครับผม เนี่ยครับถ่ายเอกสารได้ปกติเดี๋ยวลองปริ้นดูอีกรอบนึงนะครับว่ามีปัญหาไหมนะครับผม นะครับปริ้นนิ่งนะครับไม่กึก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 เหมือนเดิมนะครับตัวหนังสือออกคมนะครับไม่เบลอไม่ซ้อนนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่างจากของเดิมนะครับดูของเดิมตัวหนังสือซ้อนนะครับเห็นไหม เนี่ยอันนี้ก็ตัวหนังสือใช้งานได้ปกตินี่นะครับก็เสร็จงานนะครับปิดงานนะครับได้เลยรุ่นนี้ก็อาการเสียนะครับสายตัวนี้นะครับสาย encoder นะครับผมนี่นะครับแล้วก็ สายพานนะครับผม นี่ครับเปลี่ยนสองอย่างนี้นะครับสายพานเนี่ยมันจะขาดนะครับผม นี่นะครับมันเหมือนจะขาดนะครับมันก็เลยทำให้วิ่งแล้วมันกึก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 นะครับนี่นะครับเปลี่ยนสองอย่างนี้นะครับก็จบงานได้เลยนะครับผมนี่ใครมีปัญหาก็ลองทำตามนี้ดูนะครับถ้าคลิปมีประโยชน์ยังไงฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ